สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ พาพี่น้องมา เอ่อเก็บบังลันปลาไหลนะครับนะก็เก็บมาแล้วพี่น้องเนี่ย เก็บมาแล้วครับตอนนี้ พันเอก ยามบ่วง ดักหนูอยู่พี่น้อง และยางไปพุ่นหมดแล้วครับ ไม่ได้ตามไปแต่ว่ามื้อนี้ ผมได้ปลาไหลมาสองสามตัวครับ สองสามตัวครับพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้ต้มอยู่ พอได้ ตำน้ำพริกพอได้ต้มจังครับ หากินไปมื้ออีสานบ้านเฮาเนาะ เออพามาชมบรรยากาศจักหน่อย ยามเช้าเราเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ก็ไปเดี๋ยวจะพาไปดูพันเน็กว่าว่าได้ตัวหรือไม่ ไปดูพันเน็กครับว่า ได้ตัวไหมครับ โอ้ ทางอย่างเละ จังไดวะไปพี่น้อง นี่ครับ ไปไหนพันเน็ก ถึกบ่ <laughs> อู้ รอยเยอะอยู่เด้พี่น้องนี่ นี่รูดิ รู ใช่จากหลังนะ นี่รูพี่น้องนี่อู้ รูรูเยอะอยู่เด้ เห็นไหมครับ เอาหอยมากิน หอย โอ้หอยหอยเต็มเลยไหม ฮะ มันมันตื่นมันตื่นอยู่ ตื่นอยู่ ไม่โดนครับ ไม่โดนเลยครับ มายามบองลันมายามหนูปานเน็กใส่ไว้ เมื่อวานกับผ่านน้ำนะครับ เกี่ยวข้าว ใหม่ๆครับ มาใส่หนูครับพี่น้อง เปิดอ่ะ อ่า ก็ไม่ได้ตัว เฮ้ย ยามโลกกบ โดนไหมมาเน็ก
โอ้ยกระปูครับผม กระปูครับผม
<laughs> ฮะ กระปู
เออ
ใช่
เนี่ย ว้า
<laughs> มัน หนูมันยังตื่นอันนี้อยู่ <coughs> มันต้องรออีกจักหน่อย
เกี่ยวของวัน
อืม
วันก่อน
มันตื่นอยู่ อ่ะ ก็ เก็บเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ พานเน็ก มาใส่บ้องลัน แน่มาใส่ <laughs> พูดผิดครับมาใส่ เอ่อบ่วงน้องหนูนะบ่วงดักหนู เมื่อวานกับพานอ่ำก็ ยังไม่ได้ตัวนะครับ ก็มันยังเกี่ยวข้าวเมื่อวาน น่าจะตื่นรถเกี่ยวนะครับ อ่ะ ตามไป ได้ไหมมีตัวหรือไม่ ไม่มีตัวครับ อ่ะ ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามให้ช่องป้ายคนทำมาหากินด้วยนะครับ สวัสดีครับ